นี่มันเหมือนพลังของดาวพฤหัสกระแทกตัวเองเต็มปึ้งตังไม่พร้อมก็มีคนออกทุนให้มีคนเปิดทางให้มีคน support ทำทุกอย่างให้มึงทำได้การเงินนี่ไม่ต้องบอกเรียกว่าให้อันดับ1ใน12ราศีแคป มันมีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง HORAWEALTH นะครับช่อง HORAWEALTH ก็ได้ทำคลิปดวงปี2566ไปนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาต้องขออภัยที่หายไปนานผมนิก HORAWARP นะครับเพิ่งมาทำช่อง HORAWEALTH ครั้งแรกคือเริ่มตั้งแต่ช่วง ประมาณเดือนมีนาปีที่แล้วปี66นะครับซึ่งเราพูดถึงดาวใหญ่จตุรเทพย้ายพร้อมกัน4ดวงในปีเดียวนะครับส่วนปีนี้จะมีดาวย้ายแค่ดวงเดียวคือดาวพฤหัสบดีเลยดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆปีนี้การเปลี่ยนแปลงรุนแรงมากด้วย2เหตุผลนะครับเหตุผลแรกก็คือดาวพฤหัสย้ายดวงเดียวก็จริงแต่มันลิงก์สัมพันธ์ไปถึงราหูดาวเสาร์และมฤตยูสรุปมันมีผลชนกันหมดทั้ง4ดวง เพราะว่าราหูอยู่เรือนพฤหัส เสาร์อยู่เรือนราหู ดังนั้นเสาร์อยู่เรือนราหูราหูอยู่เรือนพฤหัสพอพฤหัสขยับ มันก็ทำให้เรื่องราวของราหูและดาวเสาร์ ส่งผลกับราศีที่พฤหัสเข้าไปชนด้วยนะครับและดาวพฤหัสก็ชนกับดาวมฤตยูนะครับซึ่งเขาไม่บ่อยที่ดาวสองดวงนี้จะเจอกันนะครับเคยเจอกันครั้งล่าสุดตอนปี53ก็คือ13ปีที่แล้วแล้วไอตอนปี53ที่พฤหัส5กับ0เนี่ยพฤหัสกับมฤตยูเจอกันเนี่ยเขาเจอกันในราศีมีนภพวินาศของดวงโลกมันก็เลยไม่ได้มีบทบาทอะไรกับโลกกับประเทศเท่าไหร่แต่ครั้งนี้เขาเจอกันในภพการเงินของดวงโลกและ50เนี่ยมันเป็นเลขของโชคลาภมหาศาลมหัศจรรย์พันลึกปาฏิหาริย์ นะพอมันไปอยู่ในภพการเงินมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมทางการเงินที่แบบอินโนเวชันที่แบบรุนแรงมาก ซึ่งก็สอดคล้องกับทางดวงจีนที่บอกเข้าสู่ยุค9คือยุคธาตุไฟที่ทุกอย่างเป็นดิจิตอลออนไลน์เต็มคาราเบล นะครับเพราะว่าธาตุดินมัน20ปีก็คือยุค8เป็นธาตุดินปี47ถึง66เป็นธาตุดินตั้งแต่ปี67หรือ2024นี้เนี่ยนับไปอีก20ปีเป็นปีธาตุไฟนะครับทุกอย่างจะชัดเจนไม่มีความคลุมเครืออีกต่อไปและธาตุไฟก็จะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ต่างๆนะครับก็จะ เรียกว่าคือออนไลน์มันมีมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่า มันยังไม่ใช่อะไรที่เต็มตัวเหมือนที่ผ่านมาพอโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนบีบบังคับให้คนเข้าสู่ออนไลน์ ออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแต่กลายเป็นทางรอดแล้วพอเริ่มยุค9เป็นต้นไปเนี่ยออนไลน์มันจะกลายเป็นเหมือนกับ เป็นสนามหลัก mainstream มันจะไม่ใช่ทางเลือกของมนุษย์แต่มันเรียกว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่ใช่แค่ทางเลือกเฉยๆนะครับผม สำหรับดวงชาวราศีพิจิกประจำปี 2024 นี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประ หัวข้อแรกครับ ภาพรวมของชาวพิจิกนะครับ คือพิจิกที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีความสลับสับเปลี่ยนนะ เดี๋ยวก็เฮง เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็เฮง เดี๋ยวก็ตก มันมีความไม่แน่นอนอ่ะ ชีวิตมันเหมือนกราฟหุ้นที่ไม่ค่อยปกติ <laughs> ช่วงราหูเข้ามันเป็นช่วงที่เฮงนิดนึง แต่ก็เฮงแบบวูบวาบ เฮงแบบว่าชั่วคราว เฮงแบบไม่มั่นคง เฮง มันโชคดีก็จริงแต่มันเหมือนฝันไป พอราหูออกปุ๊บ มันก็เหมือนกับอะไรวะ ตกลงกูโชคดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย และที่ผ่านมาคือดาวอยู่ภพอริเยอะมาก ทั้งพฤหัสก็อยู่อริ ตอนก่อนหน้านี้ราหูก็อยู่อริ มันเคยมีช่วงหนึ่งมฤตยูอยู่อริมา7 ปีอย่างเงี้ย มันก็จะมีแต่ปัญหาหาเหวอะไรมาให้แก้เยอะแยะไปหมดนะครับ และช่วงพฤหัสอยู่ภพอริเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่การเงินฝืดเคือง อริก็บอกแล้วติดขัด ฝืดเคือง เหมือนโดนกีดกั้นขัดขวางจากอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็จะริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ไม่ได้ จะยากเย็นไปหมด พอ 17 ตุลาที่ผ่านมาราหูเข้าภพปุตตะ เหมือนราหูมาเปิดทางและเอาทางเลือกทางธุรกิจการงานมาให้มึงเยอะมากไปเลยมาเป็นสต็อกแม่งมาเยอะยิ่งกว่าเซเว่นและแมงสาบ เดี๋ยวก็มีไอ้นู่นมาให้ทำไอ้นี่มาให้ทำเดี๋ยวก็มี ขายประกัน3บริษัทขายตรง5บริษัทมาเรื่องอสังหาอีก10ที่ โอ้ยมีเรื่องมาให้ทำเยอะแต่ปัญหาคือตังค์ไม่มีให้ทำครับ <laughs> มีมาให้ทำแต่ มาเป็นงานมาเป็นโอกาส แต่ลงทุนอะไรมันต้องมี <laughs> สมมติเขาชวนมาเล่นหุ้นเนี่ยคุณไม่มีเงินเล่นมันก็ทำอะไรไม่ได้ถูกปะเขาชวนให้ทำอย่างนี้ไม่มีเงินทำก็ทำอะไรไม่ได้คือพอการเงินมันติดขัดอยู่ ถึงแม้จะมีโอกาสมีทางเลือกเข้ามาเยอะ มันก็ต้องเลือกสักทาง มันจะเอาหมดก็ไม่ได้หรือบางคนเอาสักทางแม่งก็ <laughs> ไม่มีเงินลงทุนสักทางเลยก็มีอะไรอย่างนี้นะครับแต่พอดาวพฤหัสย้ายมาเล็งลัคนานี่มันเหมือนพลังของดาวพฤหัสกระแทกตัวเองเต็มปึ้ง แรงมากนะเขาบอกมุมเล็งบางทีแรงกว่าจรเข้าทับอีก ทีนี้ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ราหูส่งให้อ่ะที่บอกรอคุณทำแล้วไม่ทำสักทีเพราะตังค์ไม่มีเนี่ยพอพฤหัสมานี่คุณพร้อมลุยได้เต็มที่แล้วมีทั้งหมด21โครงการมึงก็ลุยได้แม่งทั้ง20โครงการอ่ะตังค์พร้อมไง ทีนี้มีโปรเจกต์มีอะไรมามึงชวนกูเถอะเพื่อนกูเยอะกูลงทุนกับมึงได้หมดอะไรพันนั้น คือพอพฤหัสเข้านี่ปุ๊บไอโอกาสที่ราหูให้มาเนี่ยก็พร้อมทำพร้อมลุยเต็มที่นะครับอะไรที่ติดขัดอยู่ก็คลี่คลายนะครับ การเงินก็อยู่ๆไม่รู้ไหลมาเทมาจากไหนก็ไม่รู้มันมาเยอะกันละกันบางคนถูกหวยบางคนได้มรดกบางคน สารพัดสารเพบางคนโพสต์ขายลงอะไรไปแล้วขายไม่ได้พอพฤหัสย้ายปุ๊บคนทักมาเลยอะไรอย่างเงี้ย มันได้หลายอย่างที่ดินที่รอขายอยู่ไม่ขายไม่ได้สักทีพฤหัสเข้ามือขายได้ อะไรประมาณนี้นะครับมาเริ่มอาทีละเรื่องแล้วกันแยกเป็นเรื่องการงานธุรกิจเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องการงานและธุรกิจนะครับผมเรื่องการงานและธุรกิจก็เนี่ยแหละพอราหูส่งงานส่งเงินอะไรมางานแบบราหูนี่ก็จะมาแบบแปลกๆมาแบบขายประกันขายตรง ในหน้า ขายบ้านรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ย ลงทุนซื้อบ้านปล่อยเช่าซื้อบ้านเก่ามาตกแต่งใหม่ทุกอย่างต้องใช้ตังค์หมดเลยแต่พอพฤหัสเข้าปุ๊บตังค์พร้อมถึงตังค์ไม่พร้อมก็มีคนออกทุนให้มีคนเปิดทางให้มีคน support ทำทุกอย่างให้มึงทำได้ ดังนั้นการงานไอ้สิ่งที่มันไม่ติดขัด เทคโนโลยีไม่เป็นเขาสอนให้มึงเป็น นึกออกปะ ถ้างานนี้ต้องใช้ MacBook กูไม่มีกูมีแต่คอมธรรมดาเขาซื้อ MacBook ให้ ถ้างานนี้ต้องใช้รถไม่มีรถทำงานไม่ได้เอามีคนซื้อรถให้อะไรอย่างเงี้ยเขามันเหมือนจะมีอะไรทุกอย่างมาทำเพื่อให้งาน ที่ต้องทำเนี่ยสำเร็จ นะครับและงานที่โดดเด่นก็จะเป็นงานสาย ออนไลน์เพราะเป็นราหูเข้า ราหูเข้าแล้วมฤตยูก็เล็งๆอยู่ด้วยดังนั้นพิจิกจะมาทำงานที่เป็นทางเลือกมากขึ้นทำงานที่เข้ากับยุคเก้าได้ดีมากเลยพิจิกเนี่ยเพราะปกติก็เป็นดวงเป็นมรณะดวงโลกอยู่แล้วทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่แล้ว คือพูดง่ายๆมึงฝึกความเป็นอนาคตการมานานแล้วแต่มันยังไม่ work สักทีเพราะยุคมันไม่รองรับ แต่พอยุคเก้ายุคไอทีรองรับปุ๊บไอศักยภาพของมึงที่เป็นอนาคตจ๋าเนี่ยมันเข้ากันได้กับยุคปุ๊บโอ้โหนี่ดังเต็มคาราเบลเลยนะครับสำหรับพิจิกนะครับแล้วมีสิทธิ์ได้เริ่มอะไรใหม่ๆเพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะมันจะมีสิ่งใหม่ๆที่ดูแล้วดีงามดูแล้วน่าเชื่อถือ ดูแล้วดีงามก็คืออะไรใหม่ๆที่เข้ามาหาพิจิกเนี่ยมึงไม่ต้องไปออกรายการทีวีเข้าใจไหมว่า โดนหลอกโดนโกงอะไรเงี้ย เขาชวนลงทุนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไอ้สิ่งใหม่ที่เข้ามาหาพิจิกมันจะเป็นสิ่งที่ เชื่อถือได้ ดูแล้วเป็นรูปธรรมจับต้องได้ถ้าเป็นหุ้นก็เป็นหุ้นที่จับต้องได้ มันจะไม่มีแบบว่าลงไปปุ๊บวันรุ่งขึ้นมันหายไปไหนแล้วมันจะไม่มีแบบนั้น พิจิกจะติดต่ออะไรกับใครเนี่ยมันจะดูน่าเชื่อถือไปหมดหลังพฤหัสเข้าทุกอย่างจะราบรื่น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยไม่ช่วยเราที่เคยติดขัดเคย กีดกั้นขัดขวางเราแบบไม่มีเหตุผลอยู่ๆก็มาสนับสนุนส่งเสริมเรา นะครับขอความช่วยเหลือใคร จากที่ผ่านมาไม่ปฏิเสธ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 ปรากฏว่าพอพฤษภาปุ๊บไม่ต้องขอเขาโทรมาเองเลยไอ้ที่คุณเคยขอเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ๆผมอยากช่วยขึ้นมาไม่มีเหตุผลดูกันอะไรแบบนี้ก็มีนะครับผมต่อไปดวงการเงินนะครับผมดวงการเงินนี่ไม่ต้องบอกเรียกว่าให้อันดับ1ใน12ราศีแคป เพราะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วมันเล็งรับมุมเล็งแรงกว่าการจรเข้าทับ ดังนั้นพอการเล็งปุ๊บเนี่ยพลังมันถึงตัวเราแบบแรงมาก มันเหมือนผลบุญเก่าที่คุณเคยทำที่เกี่ยวกับทานบารมีกฐินที่เคยทอดมาทุกปีไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติปางก่อนบุญที่เกี่ยวข้องกับทานทั้งหลายที่มันเป็นส่งผลเป็นเงินนะบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างศาลาการประเรียนอะไรต่างๆนานาเคยให้เงินคนเดือดร้อนคนไม่เดือดร้อนอะไรก็ตามแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะถาโถมเข้าใส่ นะ30 เมษาเป็นต้นไป capture อันนี้คือเรื่องของการเงินนะครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือว่ามันอาจจะมาจากทางงานหรือบางคนอาจจะไม่ได้มาจากทางงานเลยก็ได้นะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยบางคนมีเกณฑ์ถูกหวยรางวัลใหญ่ แล้วเป็นเลข5ด้วยเพราะพิจิกจะได้เงินมามักจะได้เป็นเลข5เชื่อเลย เดี๋ยวก็เจ้าคุณปู่เจ้าคุณยายขายบ้านได้แล้วให้มา5 ล้านหรือไม่ก็500,000อะไรมันมักจะได้เป็นเลข5ถ้าถูกหวยคุณอาจจะได้เป็นเลข5รางวัลที่1 6 ล้าน รางวัลที่1 6 ล้านคุณอาจจะได้แค่5 ล้านเพราะอีกล้านหนึ่งต้องไปคืนให้ใคร <laughs> สมมุติแต่คุณมักจะได้เป็นเลข5นะครับมันมักจะประมาณนั้น ดังนั้นถ้าจะซื้อหวยเน้นเลข5เข้าไว้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับมีเกณฑ์ถูกหวยแต่เป็นถูกหวยแนวสายขาวนะ พิจิกไม่ค่อยเหมาะกับการเล่น สายแบบ ที่มาที่ไปไม่ชัดเท่าไหร่ ถ้าเล่นสายรัฐบาลสายอะไรเงี้ยจะดีกว่าหรือบางทีก็อาจจะไม่ได้เล่นเองมีคนเอามาให้ที่งานเลี้ยง เพราะ สไตล์ดาวพฤหัสเนี่ยเขาไม่ชอบให้เรามาหมกมุ่นกับเรื่อง การเสี่ยงโชคเท่าไหร่เขาชอบให้เรา ทำงานทำธุรกิจนึกออกไหมเขาชอบให้เราทำงานทำธุรกิจแบบว่า ด้วยสติปัญญาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ชอบให้เรามายุ่งกับการพนันอะไรเท่าไหร่ดังนั้นถ้าเกิดเราจะได้มักจะได้เพราะคนอื่นซื้อลอตเตอรี่ให้มากกว่า อะไรแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับคนแต่โดยรวมก็ประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นช่วง ร่มเย็นเป็นสุขสมบูรณ์พูนสุขกันแหละเดี๋ยวก็มีคนพาคุณไปเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เลี้ยงนั่นโอ้ยกินจนท้องจะแตกเลยว่าพฤษภสงสัยไปพร้อมพฤษภแน่เลย <laughs> สงสัยเขาเลี้ยงพร้อมกันนะพิจิกพฤษภเนี่ยงานเลี้ยงมันต้องเจออยู่2ราศีเนี่ย พอพฤหัสเข้าเนี่ยมันเหมือนเนี่ย บุญที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยที่คุณเคยถวายเพลใส่บาตรเนี่ยมันมาหมดนึกออกปะ เดี๋ยวคนพาคุณไปเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่อะไรมันจะเยอะไปหมดอะไรช่วงนี้นะครับประมาณนั้น แต่อาจจะเป็นการเลี้ยงที่เกี่ยวข้องกับการงานนั่นแหละให้การงานมันขยับขยายเหมือนกับสารสัมพันธ์สร้าง connection อะไรแบบนี้นะครับผม ต่อไปดวงเมื่อกี้อะไรนะการเงินใช่ไหมการเงินไปแล้วเงินดีมากอย่างที่บอกต่อไปเรื่องความรักนะครับผม ดวงความรักนะครับขอมีผู้สนับสนุนรายการนิดนึงนะกันนะครับสนับสนุนรายการโดยนะครับเพจโหราพาอาศัยนะครับก็เป็นเพจของผมเองนะครับ ซึ่ง รับฝากขายนะครับบ้านคอนโดอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรก็ตามแต่ถ้าใครอยากขายเนี่ยดูดวงให้ฟรีถ้าใครฝากขายนะครับผม ส่วนถ้าใครอยากซื้อก็มีโพสต์ขายไว้เยอะเลยนะครับตอนนี้ก็มีอาคารมือสอง เป็นอาคารพาณิชย์นะครับอยู่ติดถนนประชาชื่นเลย เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นขายพร้อมกิจการ เป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟอยู่นะครับคือเจ้าของก็บอกขายไว้ก็คือถ้าคุณซื้อคุณก็ได้กิจการไปเลยนะสมมติอยากเปิดร้านอาหารอยู่แล้วและอยากซื้อบ้านอยู่แล้วด้วยนะครับกำลังคิดอยู่2อย่างมี2เป้าหมายคุณได้2เป้าหมายนั้นในหนึ่งเดียวก็คือ ตึกนี้เลยนะครับอาคารนี้นะครับเป็น อาคารพาณิชย์นะครับอยู่ติดอยู่ข้างหน้าซอยประชาชื่น18เลย พูดง่ายๆก็คือ อยู่ริมถนนใหญ่ และเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ริมถนนใหญ่แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนนะครับไปร้านเหล้าก็ง่ายไปเดอะมอลล์งามวงวานก็ง่ายไปโลตัสก็ง่ายขึ้นทางด่วนทางด่วนเยอะมากนะครับแล้วประชาชื่นนี่เลี้ยวไปนิดนึงออกวิภาวดีเข้ากรุงเทพชั้นในก็ได้นะครับไปประตูน้ำไปสยามอะไรก็ง่ายวิภาวดีพาไปรังสิตปทุมก็ง่ายออกนนทบุรียิ่งง่ายคือมันเป็นโซนที่มันไปไหนตอนไหนง่ายหมดนะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ Line ID NIC 3636นะครับหรือทักไปที่เพจโหราพาอาศัยได้เลยนะครับสำหรับเรื่องความรักนะครับผมสำหรับชาวราศีพิจิกก็เรียกว่าเป็นราศีที่ให้อันดับหนึ่งในปีนี้ เพราะดาวพฤหัสเข้าไง ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนไหนก็จะทำให้เรือนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามี อะไรผลักดันส่งเสริมช่วยเหลือดลบันดาลประทานพร ให้กับเรื่องความรักนะครับ ใครโสดอยู่ก็จะพบเจอคู่บุญคู่บารมีนั่นแหละ แล้วเนื่องจากเป็นราศีธาตุดินและดาวพฤหัสก็เป็นดาวธาตุดินด้วยดังนั้นมันก็มาแล้วเกิดความมั่นคงในชีวิตไม่ได้มาแล้วอยู่ๆหายไปมาแบบงงๆแบบเมื่อก่อนไม่เอานะครับมาแบบว่า2วันมันหายไปแล้วอะไรเงี้ยอย่างนั้นไม่เอานะครับเอามาแบบว่า มาแล้วมองเห็น อนาคตและความเป็นรูปธรรมร่วมกันได้อะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงว่าเป็นธาตุดินแล้วจะช้าเพราะมีเลขศูนย์มฤตยูช่วยให้เร็ว เร็วแต่มั่นคงเพราะพฤหัสทำให้มั่นคงศูนย์ทำให้เร็ว สรุปคุณได้2อย่างเลยทั้งเร็วและมั่นคง ไม่ต้องกลัวว่าจะมาแบบเดิมเร็วแล้วต้องหวาดผวาตื่นมามันจะหายไปไหมไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นมันไม่ใช่แนวเดิมนะครับสำหรับคนมีคนคุยพฤหัสก็จะช่วยขยับขยายให้กับสถานะมันชัดเจนขึ้นจากคุยเฉยๆก็กลายเป็นกิ๊กจากกิ๊กก็กลายเป็นแฟนหรือถ้ามีแฟนอยู่แล้วจากแฟนก็ให้กลายเป็นแต่งงานกันได้นะครับผม ประมาณนั้นและเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยก็คือการมาก็คือมาแล้วสร้างเงินสร้างทองด้วยแหละไม่ใช่คบกันเฉยๆ นะครับผม มีเป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะ อาจจะมี คนอายุน้อยกว่าแต่ดูมีวุฒิภาวะเข้ามานะครับแหมดูมีวุฒิภาวะกว่ามึง <laughs> ไม่ใช่ พิจิกเป็นอังคารดูอารมณ์ร้อนเนี่ยดูเป็นคนเอาแต่ใจเนี่ย แต่ดาวที่เข้ามาเป็นดาวพฤหัสเนี่ยดูมีวุฒิภาวะแต่เจ้าเรือนปุตตะแปลว่าเด็กไง แปลว่าอายุน้อยกว่าแต่ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าดูพึ่งพาได้นะครับดู อะไรแบบนี้ก็จะเข้ามา ในชีวิตนะครับผม ส่วนเรื่องสุขภาพก็แน่นอนดีมากนะครับป่วยอยู่ก็จะเจอหมอดีรักษาถูกโรค และอยู่ๆคุณก็จะไม่อยากกินในสิ่งที่มันกินแล้วเป็นพิษเป็นภัยกับชีวิตนะถึงจะกินมันก็ จะเจอยาดีหรือมันจะกินถูกจังหวะเช่นกินแอลกอฮอล์ก็กินตอนท้องอิ่มแล้วเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะกินถูกจังหวะถูกเวลาไปหมดจะมีแต่คนเลี้ยงไวน์เบียร์เหล้าก็กินน้อยกินไวน์มากขึ้นมันก็อันตรายน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะคืออยู่ดีมีสุขไงพออยู่ดีมีสุขปุ๊บ มันก็จะกินของแพง โทษมันก็จะน้อยหน่อย ยารักษามันจะมีมากขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะเป็น feel ประมาณว่า แต่โดยรวมมันก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ นะครับมันก็จะไปทางที่มันดี ซะเยอะนะครับสำหรับพิจิกนะครับผม แล้วทีนี้แต่ละเดือนจะเป็นยังไงก่อนจะถึงเดือนพฤษภาที่พฤหัสเข้าเนี่ยใน4เดือนเนี่ยมกรากุมภามีนาจะเป็นยังไงก็ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปดวงรายเดือนเริ่มจากเดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับสวัสดีครับ